สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 10 มิถุนายน วันที่ 10 มิถุนายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ ช่วยกันมาดูดวงกันเยอะๆนะครับ ดูดวงส่วนตัวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เงียบนิดนึงเนาะ ก็จะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งจะ ผมขอ reset ใหม่ตรงที่ว่าคลิปที่แล้วเราพยากรณ์ตนุไม่ใช่พูดถึงตนุถึงปัตตนิใช่ไหมครับ ทีนี้ มันละเอียดเกินไปมันเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ทำใหม่ 20 นาทีโดยประมาณ แล้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตนุจนถึงเรือนวินาศเลยนะครับ จะได้จบในคลิปเดียวเลยเนาะโอเค ก็จะ พูดเร็วนิดนึงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าขนาดพูดเร็วจนตั้ง 20 นาทีกว่านะดังนั้นเนี่ยก็เลยเอาเป็นว่าใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังเอาแล้วกันเนาะอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ตนุกันก่อนนะครับ อันดับแรกตนุเนี่ย ตัดสนุออกเป็นตนใช่ไหมครับตนุตัดสนุออกเป็นตน ตนคือตัวตนคือตัวฉันคือตัวเรา เริ่มต้นกำเนิดเกิดมาตรงนี้ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าลอดจากครรภ์มารดามาเนี่ย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาคือแท้งนะพูดง่ายๆนะครับ แต่อันเนี้ยเราเกิดมาแล้วก็คือภพตนุเป็นตัวตนเป็นตัวฉันนะครับ เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับ ก็มีวาสนานะครับ คือตนุเนี่ยมันจะเก็บซ่อน 11 ภพเรือนรวมกับตัวเองด้วยไป 12 ภพเรือนเนี่ยซ่อนอยู่ในเรือนวาสนาของเรา ก็คือภพ วาสนาก็คือตนุนั่นแหละ ก็คือราศีธนูหรือลัคนาธนู หมายถึงว่า เวลาพูดภาพรวมอะครับว่าลัคนาธนูเป็นยังไง ราศีธนูเป็นยังไงคำพยากรณ์ภาพรวมก็คือวาสนาเรา ยัดเข้าไปใน1ภพเรือนเท่านั้น ใช้ 11 ภพเนี่ยยัดเข้าไป1ภพนะครับ ก็เป็นภพตนุ มันคือสิ่งที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทั้ง 11 ที่เหลือนะครับ มันหมายความว่าคนของเราเรื่องราวของเรา สิ่งที่เป็นของของเรา ที่กระทบถึงตัวเรา สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกระทบถึงตัวเรา มันเป็นรูปแบบทั้งหมดที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะนั่นแหละ มันก็คือ 11 ภพเรือนที่แตกลายออกมาจากเรือนตนุนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงเรียกพื้นรวมๆกันว่าวาสนาที่ผมชอบเรียกว่าพื้นวาสนานั่นแหละครับ ประมาณนั้นเนาะเนี่ยพื้นวาสนานะครับ ก็คือ ตัวเราและเรื่องราวที่มากระทบกับตัวเรานะครับทีนี้มันจะสอดแทรกด้วยหลักธรรมพุทธศาสนาเข้าไปด้วยเพื่อเป็น เหตุที่มาเป็นเหตุผลเป็นหลัก การของตัวผมแล้วก็ทางโหราศาสตร์เนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยนะครับ ใครที่ฟังแล้วเป็นศาสนาอื่นก็ไม่เป็นไรฟังได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาเชิญชวนเปลี่ยนศาสนานะแต่ผมแค่จะอธิบายตามหลักชาวพุทธเพราะคนไทยนับถือพุทธเยอะที่สุดนะครับอาจจะมีคริสต์บ้างนะครับอิสลามคงไม่ค่อยมีไม่มีมั้งมาไม่มีคนจะมีศาสนาอิสลามมาฟังนี่มั้งนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้ามีก็คือเหมือนคริสต์นั่นแหละเนาะก็หมายถึงฟังได้เพราะว่ามันคือเหตุผลเฉยๆไม่ได้หมายถึงว่าจะมาชวนเปลี่ยนศาสนานะครับโอเคทีนี้ศาสนาพุทธได้บอกไว้ว่ามันจะมีกฎเหล็กอยู่กฎหนึ่งที่เป็นกฎแห่งจักรวาลเรียกว่ากฎไตรลักษณ์นะครับไตรแปลว่า3ลักษณ์คือเหมือนคล้ายๆว่ารูปแบบ3แบบที่เป็นกฎสูงสุดแม้กระทั่งอินเดียเนี่ยเขายังตั้งกอดขึ้นมาเรียกว่าตรีกอดเนี่ย แปลว่า3เทพสูงสุดของฮินดูเรียกว่า เขาเรียกว่า คือมีพระ พรหมผู้สร้างพระวิษณุนะครับเป็นผู้ดำรงอยู่แล้วก็มีพระศิวะเจ้าเป็น ผู้ทำลายล้างถูกไหมครับจะมีตรีกรตรงเนี้ยเป็นเทพสูงสุดในเทพฮินดูก็คือกฎไตรลักษณ์นี่แหละครับก็คือกฎเหล็กของจักรวาลหมายถึงว่า ธรรมชาติคือธรรมะธรรมะคือ ขอโทษครับ ธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือจักรวาลนะครับสามสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละสอดคล้องประสานกันไปนะครับตามหลักกฎหยินหยางด้วย คือบางคนอาจจะงงว่าเกี่ยวอะไรกับหยินหยางคือมันก็คือการเกิดดับนั่นแหละครับในทางพุทธศาสนาเรียกว่าการเกิดและการดับ แต่เราไม่เข้าใจคำว่าเกิดกับดับหรอกเพราะเราเกิดมายังไม่ทันตายเรายังไม่เข้าใจคำว่าดับจนถึงจุดแก่นแท้ของมันแต่ถ้าเราเรียน หลักหยินหยางนะครับเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้โอเคไหมเพราะหยินหยางมันแฝงไว้อยู่ในทุกอนูของจักรวาลนี้เลยนะครับพูดง่ายๆสรุปออกมาง่ายๆให้เราเข้าใจก็คือความสมดุลหรือ balance นั่นแหละครับคือทุกอย่างต้องสมดุลทุกอย่างต้อง balance อย่างเช่นความดีต้องคู่กับความเลวความมืดต้องเข้ากับความสว่างอะไรเงี้ยครับหญิงตรงข้ามกับชายอะไรประมาณเนี้ยมันก็คือสิ่งที่กลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยครับอะไรที่เป็นสุดขั้วกันแต่มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน มันต้องมีการถ่วงดุลอำนาจกันมันจะไม่มีวันสว่างตลอดอย่างเดียวหรือไม่วันมืดอย่างเดียวแต่มันต้องอยู่คู่กันสลับกันไปเพื่อให้เกิดความสมดุลเข้าใจได้ยังครับดังนั้นเนี่ยชีวิตของคนเราก็มีทั้งความดีและความ ลำบาก มันจะไม่มีหรอกใครที่สบายตลอดชีวิตหรือมีคนที่ลำบากตลอดชีวิตไม่มีมันจะต้องมีลำบากบ้างสบายบ้างแต่คราวนี้มันอยู่ที่บุพกรรมว่าตัวเราทำกรรมอะไรไว้มันก็จะมีบุญมากกรรมน้อยหรือกรรมมากบุญน้อยแล้วแต่คนทำมาเนาะมันก็จะเกิดเหตุ ปัจจัยตามนั้นไป ทีนี้การเกิดขึ้นก็คือเรือนตนุนั่นเองส่วนสิ้นสุดก็คือวินาศนะครับแต่ก่อนที่จะเกิดการสิ้นสุดนั้นจะต้องมีการคงอยู่ไว้ก่อนนะครับคำว่าคงอยู่คือภพกดุมภะจนถึงภพลาภะการคงอยู่มันยาวนานถามว่าทำไมมันยาวนานเกิดก็มีแค่ภพเดียวดับก็มีแค่ภพเดียวแต่ตั้งอยู่มันมีตั้ง10ภพเนี่ยทำไมล่ะก็เพราะว่าการดำรงอยู่มันคือสิ่งที่เราตั้งอยู่ปัจจุบันมันคือความยาวนานที่อายุไขของเราอ่ะจะไปถึงเข้าใจไหมครับแล้วแต่อายุไขของคนนะครับว่ามันจะยาวนานแค่ไหนทีนี้ คำว่าตั้งอยู่มันจะมี3สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นที่พระพุทธองค์ไปค้นพบไงครับคือพระพุทธองค์เนี่ยเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์เนาะกำลังจะเป็นกษัตริย์ต่อดังนั้นเนี่ยทุกคนจะประคบประหงมเอาแต่เรื่องดีๆดูแล take care ดีแล้วก็พยายามจะหาของดีๆให้ท่านท่านก็จะเสพแต่ความสุขตอนอยู่ในวังแต่พอหนีออกไปเที่ยวไปเจอความทุกข์ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างจากชีวิตของท่านมากเพราะว่าตัวเองได้แต่ความสุขความสมหวังไงแต่คือเป็นลูกกษัตริย์เนาะทุกคนต้องแบบ เชิดชูอะไรประมาณนี้แต่พอเจอความเสื่อมทุกอย่างช็อก รับไม่ได้เกิดอะไรครับเกิดความทุกข์เกิดความโศกเศร้าเกิดความ เสื่อมลงนะครับเกิดแก่เจ็บตายเกิด แก่เจ็บ ตายเห็นไหมครับครบเป็นกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ตอนที่มันตั้งอยู่มันจะมี3ตัวเนี้ยก็คือความสุขความทุกข์และความเสื่อมเนี่ยปนเข้ามาด้วยทุกอย่างมันยังอยู่คงต่อไปได้มีอย่างเดียวที่จะ สูญสลายหายไปก็คือการดับไปเท่านั้นนะครับก็คือภพวินาศโอเคเนี่ยทุกอย่างตั้งอยู่บนฐานวงกลมนี้เรียกว่า infinity หรือเขาเรียกว่า วงล้อแห่งกรรม จะพูดในอีกแนวหนึ่งว่าวัฏฏะสงสารก็ได้ คนเรายังยึดติดตรงนี้อยู่ไม่ยอมหลุดพ้นเนี่ยก็เพราะว่าอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่ใน สังสารวัฏเนี่ยนะครับ วัฏฏะสงสารคือสังสารวัฏเนาะที่เราต้องหมุนวนไปร้อยชาติพันชาติเกิดดับเกิดดับนะครับตายไปก็จุติใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ก็มาตายจุติใหม่เหมือนเดิมอันนี้ไปเรื่อยๆร้อยชาติพันชาติตามหลักพุทธศาสนาเข้าใจหรือยังในโหราศาสตร์เขาอธิบายได้ตามนี้เลยครับเพราะว่าพุทธกับศาสนา ขอโทษพุทธ ที่เป็นศาสนาเนี่ยมันเข้ากับวิชาโหราศาสตร์ได้แบบสอดคล้องกันมาก มันคือสิ่งเดียวกันเลยครับแต่แค่โหราศาสตร์เป็นการอธิบายทางโลกแต่ว่าพุทธศาสนาคืออธิบายทางธรรมโอเคแค่นี้ก่อนนี่คือเรือนตนุที่เราควรจะเข้าใจและรู้ไว้มันคือพื้นฐานจำไว้ว่านี่คือกรอบเท่านั้นเนื้อหายังไม่พูดถึงนะครับแต่เดี๋ยวจะพูดในอนาคตแต่อันเนี้ยเราจำเป็นต้องรู้กรอบไว้ก่อนว่า เนี่ยชีวิตมนุษย์เป็นแค่มันก็มีแค่เนี้ยมันก็คือสิ่งเนี้ย เหตุผลของการเกิดของมนุษย์ก็คือจุดเนี้ย แล้วเราก็ต้องเข้าใจชีวิตตรงนี้ก่อนถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เราไปพยากรณ์มันก็จะไม่เข้าใจเข้าใจไหมครับเราจะลึกซึ้งกว่าคนอื่นเขาถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เราก็จะไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งเข้าใจไหมครับอาจจะเข้าใจในคำพยากรณ์ได้เพราะใครๆก็พยากรณ์ได้ทั้งนั้นนะถูกไหมครับแต่ มันจะลึกซึ้งไหมก็คือตรงจุดนี้แหละครับโอเค ต่อไปภพกระดุมพระคือภพที่2เข้า ไหนเข้าเรื่องเนาะ กระดุมพระเป็นภพที่2อยู่ข้างหน้าลัคนาติดกับลัคนาเรียกว่าความสำคัญเป็นอันดับ2หมายความว่าฉันเกิดมาแล้วฉันอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้แหละการเงินครับ ทรัพย์สินสมบัติแต่ว่าอันนี้คือทรัพย์สินแต่สมบัติหรือเรียกว่าความมั่นคงก็คืออสังหาครับมันแยกเป็นภพพันธุนะ แยกกันแต่อันนี้เราจะพูดเรื่องการเงินครับคนเราต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าในปัจจุบันจริงไม่จริง ทุกอย่างไม่ได้เงินไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นส่วนกลางการแลกเปลี่ยนทุกอย่าง เงินซื้อได้เกือบทุกอย่างแต่ซื้อไม่ได้ทุกอย่างเพราะบางอย่างซื้อไม่ได้ด้วยกันความจริงใจมันต้องใช้ใจแลกใจใช้ใจซื้อใจไม่ใช่ใช้เงินซื้อใจ จริงไหมครับคนเราอยากได้ความจริงใจมาซื้อด้วยเงินไม่ได้เพราะถ้าซื้อด้วยเงินได้แปลว่าคนนั้นไม่จริงใจเนาะ ใช้ใจซื้อใจนะครับ ด้วยความซื่อสัตย์ความ จริงใจความ รักอย่างเงี้ยครับที่แท้จริงทุกอย่างเนี้ยมันคือความที่เราต้องใช้ใจซื้อใจดังนั้นเงินไม่ได้จะซื้อได้ทุกอย่างอย่างที่บอกไปเนาะแต่ก็ซื้อได้ส่วนใหญ่ ประมาณนั้นเงินจึงทั้งสำคัญและไม่สำคัญพูดง่ายๆว่าอยู่ที่ บริบทว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งใดเนาะอีกอย่างหนึ่งคนเราอะสมัยเนี้ยก้มหน้าก้มตาการทำงานรู้แต่เรื่องงานตัวเอง กับข้าวผู้หญิงยังทำไม่เป็นกันเลยเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าซื้อกินเอาเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ก่อนผู้หญิงเป็นแม่บ้านแม่เรือนต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนต้องทำกับข้าวรอสามีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สมัยเนี้ยผู้หญิงก็ต้องทำงานแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยมองคนไทยอะครับผู้หญิงทำงานผู้ชายเลี้ยงลูก เขามองอย่างนี้ก็จริงๆนะผมก็รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาพูดถูกนะสมัยเนี้ยคือผมเห็น คือไม่ใช่อะไรมากมากเลยคนที่รู้จักเนี่ย ผู้หญิงก็คือ พี่เขาเป็นผู้หญิงอะที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็เป็นคน ทำงาน ผู้ชายเลี้ยงคือไม่ได้เชิงว่าเลี้ยงลูกหรอกแต่หมายถึงว่าเขาทำงาน ประจำเป็นราชการแล้วเขาก็คือแม่ค้าเขาไม่มีเวลาไงเขาต้องขายทั้งวี่ทั้งวันถูกไหมครับไม่มีวันหยุดแต่ว่า ราชการมีวันหยุดไงก็ไปรับลูกไปนู่นนี่นั่นก็ดูแลลูกไปอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าผู้ชายเลี้ยงลูกผู้หญิงทำงาน ก็จริงนะเพราะว่าโอกาสของผู้หญิงมากกว่าผู้ชายผู้ชายอย่างงานหนักอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เลือก อย่างถ้าเป็นผมผมก็ไม่เลือกเพราะว่า หนักมาทางชีวิตแล้วไม่อยากจะหนักอีกแล้วอ่ะเหนื่อยนะครับโอเคประมาณนี้ต่อไปสหชาคือภพที่3อันนี้สำคัญเพราะโยกถึงลัคนา สหชาติคือสหชาติเกิดมาต้องมีเพื่อนคนเราอะไม่มีใครไม่มีเพื่อนหรอกครับบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่มีเพื่อน แต่พ่อแม่ก็คือเพื่อนคนแรกของเราพ่อแม่คือครูของเราคนแรกเนาะดังนั้นเนี่ยเรามีเพื่อนครับแต่เพื่อนนั้นน่ะ หมายถึงสังคมด้วยนะ เพื่อนพาไปดีก็เหมือนไปคบบัณฑิตก็พาไปหาผลคบคนพาลก็พาลไปเสี่ยงติดคุกติดตารางก็ต้องระมัดระวังส่วนสังคมคือ สิ่งที่หล่อหลอมมนุษย์เรา คนเราเกิดมาอยู่ในสังคมคือฝูงชนคือคนกลุ่มมากหมู่มากคนหมู่มากพอเราไปอยู่ในกลุ่มคนก็ต้องทำตามสังคมถูกไหมครับเราจะเป็นตัวเองก็อะไรอยู่อะไรประมาณนี้แต่พอไปอยู่ในรวมกลุ่มกันปุ๊บ สังคมก็จะบีบบังคับเราให้เราเป็นไปตามสังคมเช่นสังคมคนในเมืองในมหานครทั้งหลายเนี่ยคนแออัดเดินกระทบไหล่กันเนี่ยก็มักจะต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้จริงไหมครับพอแย่งกันกินแย่งกันใช้อะไรเกิดขึ้น ความเห็นแก่ตัวอันนี้ต้องยอมรับว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่เป็นจังหวัดเล็กๆเองอะแต่คนหนาแน่นมากเลยอยู่ในนั้นน่ะดังนั้นเนี่ย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ได้ด่าใครแต่พูดความจริงต้องรับให้ได้เพราะมันคือความจริงเพราะก็เคยเห็นมากับตานะครับสัมผัสมากับตัวดังนั้นเนี่ย มันคือความเห็นแก่ตัวครับมันจะบีบบังคับให้เราต้องเห็นแก่ตัวเพราะการที่เราไม่เห็นแก่ตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกเอาเปรียบเสมอเอาเปรียบแล้วเอาเปรียบอีกครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เอาเปรียบอยู่ล่ำไปมันก็ไม่ไหวนะคนเราจริงไหมครับดังนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อจะต้องต่อสู้ดิ้นรนอะไรประมาณนี้เพราะคนบางคนไม่ได้แค่ตัวเองคนเดียวไงแต่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแฟนต้องเลี้ยงพ่อแม่ต้องอะไรนู่นนี่นั่นมันก็ต้องถีบตัวเองอ่ะนั่นแหละสังคมจะบีบบังคับเราเองดังนั้นสังคมสำคัญนะครับจะบีบบังคับให้เราอ่ะเป็นไปตามสังคมผมได้บอกว่ามันเป็นตัวหล่อหลอมมนุษย์เราเนี่ยให้เป็นไปตามนั้นนะครับดังนั้นสังคมดีก็พาไปดี ทีนี้สังคมเนี่ย มันยังเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกันได้เราออกจากสังคมหนึ่งไปอยู่สังคมหนึ่งได้เปลี่ยนนิสัยเราได้แต่พันธุคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันคือสิ่งที่กำเนิดเกิดมาเพราะคือเกิดก่อนเราอีกเพราะมันคือการสืบทอดทางพันธุกรรมนะครับสืบทอดต่อมาจากรุ่นปู่รุ่นย่าสู่รุ่นลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องจนถึงตัวเราแล้วก็ต่อลูกหลานไปอีกนะครับพ่อแม่เราเลือกเกิดไม่ได้พ่อแม่เป็นใครฉันไม่รู้แต่ฉันต้องคือคนนี้ต้องเป็นพ่อแม่ฉัน และพ่อแม่ก็ต้องสุ่มว่าจะได้ลูกคนไหน ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเกิดเป็นลูกเราก็ต้องสุ่มเอาเหมือนกันเห็นไหมครับดังนั้น DNA เนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวถ่ายทอดกันมาเขาเรียกว่าเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมาเป็นภพ เกณฑ์ลัคนาสำคัญที่สุดครับมันคือรากฐานของชีวิต ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับอย่างเดียวก้มหน้าก้มตายอมรับถึงเราจะไม่พอใจเราก็ต้องยอมรับ บางคนพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูมาไม่ผูกพันกับพ่อแม่เราตัดความสัมพันธ์ได้เรื่องของความสัมพันธ์มันตัดกันได้ครับ แต่เรื่องของความเป็นพ่อแม่ตัดกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เลือดที่พ่อแม่คือพ่อให้มาก็คือตัวเราเนี่ยเกิดมาบนโลกใบนี้ก็คือพ่อให้มาแม่คืออุ้มเรามาตั้งแต่เกิดก็คืออุ้มท้องอะครับคลอดออกมาจากท่านเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้นะสิ่งนี้ ถึงเขาจะไม่เลี้ยงดูเราบางคนบอกว่าเขาจะเป็นพ่อแม่เราได้ไงเขาไม่เลี้ยงดูเราไม่เกี่ยวครับคำว่าไม่เลี้ยงดูคือไม่เลี้ยงดูแต่การคลอดกับการให้กำเนิดมันคือให้มาแล้ว เราเกิดมาเพราะเขาดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราคืออย่าเข้าใจผิดเพราะว่า ทุกอย่างมันคือเกิดขึ้นแล้วอะเข้าใจไหมครับมันคือสิ่งที่ต้องมีถ้าไม่มีมนุษย์เราเกิดมาไม่ได้ตัวเราเกิดบนโลกใบนี้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ดังนั้นตรงนี้คือเขาให้มาอันนี้ถึงบอกไงว่าเราต้องก้มหน้าก้มตารับอย่างเดียวถึงเราจะไม่พอใจแต่เราก็ต้องก้มรับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นนิรันดร์ของคนเราอะนะครับมันเป็นความจริงอะครับที่เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เนาะอะไรประมาณนี้แต่เราไปมีพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมได้ที่เลี้ยงดูเราอะนั่นแหละอันนั้นน่ะคือเปลี่ยนแปลงได้แต่อันนี้เปลี่ยนไม่ได้คือพันธุกรรมนะครับโอเคเลือดเนื้อเชื้อไขอะพอเกิดความมั่นคงเสร็จแต่งงานเสร็จเกิดผลแห่งการผลิตออกมาก็คือปุตตะปุตตะคือบุตรบริวารการเริ่มต้นความเสี่ยงการลงทุน ความสมหวังเราจะพูดถึงความสมหวังเป็นส่วนใหญ่มันคือการตรีโกณลัคนาเรียกว่า เกื้อกูลลัคนา สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากตรงที่ว่าคนเราอ่ะต้องไปดูดาวอังคารดาวอังคารเด่นแปลว่าชีวิตนี้มักจะมีความสมหวังในชีวิต มันเหมือนการน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเดินหน้าไปทุกวันแต่ถ้าปุตตะเสียเครื่องคันเสีย ทำอะไรก็ไม่สมหวังทำอะไรก็ผิดพลาดทำอะไรก็ไม่ดี ชีวิตนี้ฉันไม่เคยมีอะไรดีกับเขาเลยเนี่ยปุตตะมันเสียมันถูกเบียดเบียนอังคารมันเสียครับ ดังนั้นเนี่ย ปุตตะดีบริวารจะเชื่อฟังปุตตะเสียก็คือบริวารไม่เชื่อฟังบุตรดื้ออย่างเงี้ยครับอันนี้ไปดูได้เลยทีนี้ปุตตะเนี่ย มันหมายถึงความสมหวังมันก็จะทำให้เราอะ เดินไปมันถึงนะคนที่ปุตตะเสียเนี่ยถึงเส้นชัยเหมือนกันแต่เหยียบด้วยความแบบกรวดเหยียบหินไปอะครับเหยียบหนามแหลมคมมันคือเจ็บทุกย่างก้าวเพราะมันไม่มีอะไรที่มันน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเราได้เลยมันเหือดแห้งเราต้องเดินไปด้วยความขื่นขม นะครับประมาณนี้พอมีความสุขเสร็จมันก็ต้องมีความทุกข์เป็นของธรรมดาเหมือนเหรียญ2ด้านไม่มีช้อยที่3ที่4มี2ช้อยคือช้อยที่มีความสุขกับความทุกข์อยู่ที่ว่าได้หัวหรือก้อยตามเหรียญนะครับ ทุกอย่างมี2ด้าน คนเรามีด้านมืดกับด้านสว่าง ความทุกข์กับความสุขก็เป็นของคู่กันเป็นหยินเป็นหยางเคยพูดแล้วเนาะว่ากฎหยินหยางคือความสมดุลชีวิตมนุษย์เรามีทั้งความสุขและความทุกข์มันต้องถ่วงกันถ้ามันสุดมากเกินไปโอ้มันก็อยู่ไม่ได้มันไม่มีหรอกครับแต่คนที่ทุกข์มากเกินไปเนี่ยก็อยู่ไม่ได้บนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางแต่อาจจะเอียงบ้างเอียงไปทางไหนก็ว่าไปนะครับอริคืออุปสรรคศัตรูโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความนะครับอริมันคือการที่ต้องไปแบกรับมันเช่นโรคภัยไข้เจ็บ ติดหนี้ติดค้างกันมาแต่ชาติปางไหนส่งเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนี่อริเห็นไหมครับมันคือตัวออกฤทธิ์สิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงลงภพนี้เลยครับต่อไปปัตตนิคือสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามของเราหมายความว่า คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคนตรงข้ามการผูกมัดทางกฎหมายหรือล้มปากได้หมด ปัตตนิคือสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามมาเติมเต็มชีวิตเรา สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปในชีวิตแต่มาเติมเต็มเราได้ก็หมายถึงปัตตนิต้องดีนะดาวพุธต้องสวยถ้าดาวพุธดีก็แปลว่าได้คู่สร้างคู่สมมาแล้วพากันทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าได้คู่เวรคู่กรรมมันก็ตกต่ำเพราะคู่นั่นแหละแต่กับหุ้นส่วนด้วยนะครับคือปัตตนิดีหรือร้ายอยู่ที่ดวงชะตาแต่แก้ได้ถ้าอยู่ในดวงชะตาแก้ได้แต่ถ้าคุณเลือกผิดนี่คือ บุพกรรมคือตัวเองเลือกมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะครับเราแก้ได้เฉพาะดวงชะตาเท่านั้นหมายถึงคู่รู้ว่าไม่ดีแต่เราเลือกได้ไงเราแก้ได้จากการเลือกนะครับโอเคไม่ต้องห่วงนะครับ มรณะคือมีทุกอย่างมาแล้วก็เสื่อมลงเหมือนกับแก่ชรานั่นแหละครับสังขารมันเสื่อม มรณะตั้งต้นว่าความตายโบราณอาจารย์ตั้งไว้ตามจริงมันก่อนตายทุกเรื่องเช่นการสูญเสียการพลัดพรากการจากลาการจากเป็นจากตายความพลัดพราก สูญเสียยาวนานลำบากยากเข็น อะไรเงี้ยครับมันคือสิ่งที่กระทบกับจิตใจแล้วก็คือความเสื่อมทั้งปวงแต่มันมีข้อดีอยู่แต่ว่ามันเป็นทุกขลาภนะข้อดีก็คือมรดกแต่ข้อเสียของการสืบทอดก็คือโรคทางพันธุกรรม มรณะที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือการ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งที่ลายๆไปสู่สิ่งที่ดีบางคนเกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนาฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาลทำให้เกิด มีแต่หนี้แต่สินทำทีไรก็เป็นหนี้เป็นสินกันทุกที ลูกหลานได้จบมาก็โอเคหาโอกาสไปเรียน ต่อต่างถิ่นหรือไปหางานทำที่กรุงเทพก็มีโอกาสพอมีโอกาสก็กลับมาพัฒนาบ้านเมืองกลายเป็นว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง การแปลสภาพนะครับ ข้อดีนะ ต่อไปสุภะเมื่อมีความเสื่อมก็ต้องมีความสุขหรือความเจริญสุภะมันคือความเจริญความเจริญความสุขความสบายบุญกุศล ต้องเติมบุญให้เต็ม ถ้าบุญไม่เยอะกรรมะก็จะลำบากหมายถึงชีวิตมีแต่ความทุกข์ความโศกความลำบากยากเข็นเกิดมามีแต่หนี้แต่สินเนี่ยไม่ได้ทำเองด้วยนะพ่อแม่ทำให้ ก็เนี่ยเพราะว่าบุญกุศลมันไม่ค่อยมีเติมให้เต็มพอมีความ มีบุญแล้วกรรมะมันจะดีเองพอดีเสร็จก็ได้ผลแห่งการ เจริญงอกงามนั้นก็คือลาภะหมายถึงกำไรทีนี้เรามาดูใหม่3อันนี้จะสอดคล้องกันหมดเลย สุภะยังหมายถึงผู้ช่วยเหลือหมายถึงว่าก่อนที่เราจะได้งานเราต้องมีคนรับทำงานก็คือผู้ช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งคือหัวหน้าเจ้านายเราต้องมีแล้วงานถึงจะเจริญก้าวหน้าได้นะครับพอหัวหน้าเห็นก็ดันเราเต็มที่อ่ะพูดง่ายๆงานก็ ให้เราตลอดมีงานตลอดพอมีงานผลแห่งการกระทำก็คือกำไรแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับก็มีรายได้มีเงินทองมี โบนัสไปนะครับพอมีทุกอย่างมาก็เสื่อมลงทุกอย่างมีมามันก็เสื่อมลงวินาศก็คือสิ้นสุดไปคนเราเกิดมาก็ต้องตายเป็นเรื่องปกติวนกันเป็นวัฏจักร เนี่ยก็คือสังสารวัฏนี้เองตามไตรลักษณ์เห็นไหมครับทุกอย่างเกิดขึ้นก็ต้องดับไปตามชนี้นะครับอย่างที่โหราศาสตร์ได้บอกเราเช่นเดียวกันกับหลักพุทธศาสนาเลยเห็นไหมครับมันสอดคล้องกันและสัมพันธ์กันนั่นเองตามนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ